อ่ะครับ ก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงระบาดที่ผ่านมานะครับ จะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกัน เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลา เดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับ ไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม เอาเลยครับนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมที่ทำมานานเกิน สิบ ปี ยังไม่รู้ข่าวคราวอะไรเท่าไหร่ แต่ว่ามีการรับสมัครคนงานเพิ่มครับ กับ Beyond Good and Evil ภาค สอง เกมของทาง Ubisoft ยังพัฒนาอยู่ และตอนนี้ประกาศรับสมัครทีมงานเพิ่มนะครับ ตอนนี้ยอมรับว่าเกมมันเงียบหายไปนานมากนะครับ จนคนลืมไปแล้วว่าเกมมันยังทำอยู่นะ ไม่โดนยกเลิก แต่ทาง Ubisoft ก็ยังมีการเปิดรับทีมงานใหม่เพื่อมาร่วมงานในการพัฒนา Beyond Good and Evil สอง โดยทาง Ubisoft ได้เปิดรับสมัครทีมงานหน้าใหม่เข้ามาร่วมงานกับทาง Ubisoft Montpellier ทีมพัฒนาเกม Beyond Good and Evil สอง ในตำแหน่งการจัดการและการแก้ปัญหาทางเทคนิคในการ mix เสียงเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ทางทีมงานได้วางเอาไว้ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดรับสมัครทีมงานด้านเสียงเพิ่มเติมมาก่อนแล้วด้วยเผื่อใครไม่รู้จักนะครับ Beyond Good and Evil ภาค สอง เป็นเกม Action Adventure ที่สานต่อเรื่องราวของเกมภาคแรกที่วางขายเมื่อปี สองพันสาม และมีการประกาศการสร้างมาอย่างยาวนาน และเป็นโปรเจกต์ที่ Ubisoft ทุ่มเทอย่างมาก แต่ด้วยปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างพัฒนาทำให้ตัวเกมยังไม่สามารถกำหนดวันวางขาย หรือรายละเอียดของเกมแบบชัดๆ ซึ่งก็ยังไม่มีข้อมูลใดๆนะครับ ที่จะบอกได้ว่าตอนนี้ตัวเกมเป็นไงบ้างนะครับผม ถือว่าเป็นเกมที่สร้างมานานมากนะสำหรับ Beyond Good and Evil สอง ผมก็เกือบจะลืมเกมนี้ไปเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดเกมใช้เวลาพัฒนาเกินกว่า สิบ ปีนะครับ นานกว่า Skull and Bones อีก และผมก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนด้วย เพราะว่าเกมยิ่งทำนานอ่ะข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกราฟิก และก็ gameplay มันจะตกยุคนะครับ เกมที่สร้างนานๆ ปัญหาเนี้ยมันจะเจอกันบ่อย และเผลอๆนะครับ ปี สองพันสามสิบ เกมนี้อาจจะยังสร้างไม่เสร็จด้วยซ้ำไป ก็ไม่รู้ข่าวคราวเหมือนกันว่าจะออกมาแบบไหน ถ้าให้เดาผมคาดว่าเกมน่าจะสร้างเสร็จไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งนะครับ อันนี้ผมเดาล้วนๆเลย ไม่มีข้อมูลอะไรทั้งสิ้น เพราะไม่มีใครบอกนะครับ อันนี้ ใครที่รอ Beyond Good and Evil สอง ก็คอมเมนต์มากันได้นะครับส่วนที่มีข่าวคราวยังไงครับ PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับค่ายเกมที่ทำเกมออกมา แต่ว่ายอดขายไม่ได้สูง เพราะเหตุผลบางอย่างครับ กับเซกาเผยยอดขายเกมตกต่ำกว่าที่คาด เพราะผู้เล่นลังเลที่จะซื้อเกมวันแรกและรอเวอร์ชันสมบูรณ์มาขายอีกรอบนะครับ ทาง Sega Sammy Holdings ครับ เพื่อจะเผยแพร่สรุปช่วงถามตอบกับผู้ถือหุ้นระหว่างการสรุปผลประกอบการไตรมาสที่สอง ของปีงบประมาณที่จะสิ้นสุดในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบหก ที่ครอบคลุมหลากหลายประเด็น รวมถึงสาเหตุที่ยอดขายเกมที่ออกในปีงบประมาณก่อนหน้าลดลงอย่างกระทันหันเมื่อเทียบกับปีก่อน และความผันผวนของรายได้ ที่ผลมาจากเกมใหม่และระบบ Free to Play ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่มีการพูดถึงนะครับก็คือเรื่องสองสามปีที่ผ่านมาเซกาจะวางขายเกมที่รับเสียงตอบรับแง่บวกและได้รับการยกย่องจากผู้เล่นด้วยคุณภาพของเกมแต่ว่ายอดขายมันไม่ได้สูงตามที่คาดไว้โดยทางเซกาอธิบายว่าสาเหตุที่เป็นไปได้อาจจะมาจากการที่มีเกมคู่แข่งในแนวเดียวกันรวมถึงการตั้งราคาเริ่มต้นของตัวเกมเองและความคาดหวังของผู้เล่นว่าจะมี Definitive Edition หรือเวอร์ชันสมบูรณ์ตามออกมาในอนาคตอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้พวกเขาลังเลที่จะซื้อเกมตั้งแต่วันแรกที่วางขายแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถระบุเหตุผลที่แน่ชัดของการที่เกมทำยอดขายต่ำกว่าที่คาดไว้แต่เราเชื่อว่ามีปัญหาด้านการตลาดของเราที่ยังไม่สามารถถ่ายทอดเสน่ห์ของเกมไปยังผู้เล่นได้มากพอตัวแทนของเซกากล่าวไว้พร้อมให้คำมั่นใจกับเหล่านักลงทุนว่าในตอนนี้ทางบริษัทกำลังวิเคราะห์ปัญหานี้อย่างจริงจังถึงทางเซกาจะไม่ได้ระบุชื่อเกมที่ทำยอดขายต่ำกว่าที่คาดแต่ผู้เล่นในญี่ปุ่นก็คาดเดาว่าปัญหาเรื่องของ Definitive Edition น่าจะเกี่ยวข้องกับเกมต่างๆที่พัฒนาโดย Atlus นะครับผมอย่างเช่น Shin Megami Tensei ห้า ที่วางขายตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็จะมีเกม Shin Megami Tensei ห้า Vengeance ที่เป็นเวอร์ชันอัปเดตออกมานะฮะช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ หรือในเวลาไม่ถึง สาม ปี ซึ่งรูปแบบนี้เป็นมาตรฐานสำหรับหลายเกมของ Atlus รวมถึงซีรีส์ Persona ด้วยนะครับ อันนี้มันจะไปคล้ายๆกับเกม Persona เมื่อก่อนนะครับ ที่ Persona สาม ก็จะมี Persona สาม Face ที่เป็นตัวสมบูรณ์นะครับ Persona สี่ ก็จะมี Persona สี่ Golden ที่เป็นตัวสมบูรณ์ แล้วก็เอามาลง พี เอส Vita แล้วก็ลง พี ซี ทีหลังนะฮะ แล้วก็ Persona ห้า ก็มี Persona ห้า Royal ที่เป็นเวอร์ชันสมบูรณ์ ที่ลงคอนโซลก่อนแล้วค่อยลง พี ซี ทีหลัง คนก็ว้าวซ่ากันมากเพราะว่าภาค ห้า เป็นภาคที่ได้รับความนิยมสูงมากๆ และเมื่อพูดถึงยอดขายแม้ว่า Metaphor ReFantazio เกม อาร์ พี จี แฟรนไชส์ใหม่จาก Atlus ที่รับกระแสชื่นชมอย่างล้นหลาม และทำยอดขายได้ถึง หนึ่ง ล้านชุด ตั้งแต่วันแรกที่วางขาย จนเรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งสำหรับเซกาแต่หลังจากนั้นยอดขายเกมกลับฮวบลงจนแตะที่ สอง ล้านชุด หลังจากนั้นประมาณครึ่งปี เอาง่ายคือ Metaphor เกมดังเกมดี แต่คนไม่ซื้อกันเพราะรอตัวสมบูรณ์นั่นแหละครับแน่นอนว่ามีปัจจัยหลากหลายที่ส่งผลให้ยอดขายเกิดความผันผวน แต่ดูเหมือนว่าผู้เล่นบางส่วนก็รอให้มีเวอร์ชันสมบูรณ์ของเกมออกมาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า จึงทำให้พวกเขาลังเลที่จะซื้อเกมหลักในตอนนี้นะครับ ก็แอบสงสารเกมของค่าย Atlus นะ เพราะว่าเขามีโมเดลในการสร้างเกมอย่างเงี้ยออกมานานแล้วตั้งแต่สมัย Persona สาม นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทาง Atlus และก็ Sega จะได้มีการพูดคุยกัน หรือว่ามีการปรึกษาหารือหาทางแก้ไขเรื่องนี้กันหรือเปล่า ก็ต้องรอข่าวกันต่อไปนะครับ ผมว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะได้เล่นเกมของทาง Atlus และก็ทาง Sega กันเยอะนะ เพราะว่าหลายคนก็เป็นแฟน Persona บางคนก็เป็นแฟน Shin Megaten ก็ใครที่เล่นเกมของฝั่งค่าย Atlus รู้สึกไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับวงการเกมนะ แต่ว่ามันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในไทยในช่วงนี้ครับผมก็ขอเอามาเล่ากันหน่อยก็แล้วกันนะครับ กับแฟนเกมโดนน้ำท่วม พี เอส ห้า เสียหาย ชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจ อาสาซ่อมฟรี และมีบางคนเสนอซื้อเครื่องใหม่ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆนะครับ ในกลุ่มคอมมูของ พี เอส ห้า Thailand Community and Marketplace เป็นกลุ่ม Facebook นะครับ ที่มีชาวเกมรายหนึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคใต้ ซึ่งก็น่าจะคาดว่าน่าจะอยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ออกมาระบายความเศร้าที่ต้องสูญเสียเครื่อง พี เอส ห้า จากน้ำท่วม จากน้ำท่วมหนักจนมิดหลังคา ในโพสต์ก็บอกไว้นะครับว่าผมคงอดเล่นมันแล้วครับ ขนาดอยู่ในห้องชั้นสอง มันยังมิดหลังคาเลยผมเศร้ามาก เจ้าของโพสต์พร้อมกล่าวพร้อมภาพ พี เอส ห้า ที่โดนน้ำท่วม และเลอะโคลนจนมีสภาพที่หากเป็นคนเล่นเกมก็คงจะเจ็บใจพอสมควรเลย ด้วยการที่เป็นกลุ่ม พี เอส ห้า ที่ไม่เคยทิ้งชาวเกมด้วยกันนะครับทำให้โพสต์ดังกล่าวและรับความสนใจอย่างล้นหลาม โดยมีชาวเกมเข้ามาให้กำลังใจเตรียมตัวระดมทุนเพื่อช่วยเหลือ รวมถึงมีคนเสนอตัวช่วยซ่อมให้ฟรี ถึงขนาดมีคนเตรียมที่จะซื้อเครื่องใหม่ให้เลยเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่สมาชิกกลุ่ม พี เอส ห้า Thailand Community and Marketplace ร่วมกันออกมาช่วยเหลือชาวเกมที่ประสบภัยน้ำท่วม เพราะเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับผม ก็เคยมีเคสแบบนี้ น่าจะเป็นน้ำท่วมในจังหวัดเชียงรายนะครับผม จนทาง PlayStation Thailand Gamers เพจเกมขวัญใจชาวคอนโซลของฝั่งไทยเรา ออกมาเป็นตัวตั้งตัวตีในการดำเนินการช่วยเหลือร่วมกันกับทาง Ascenti Thailand และก็ ซี ที Store ในการส่งมอบ พี เอส ห้า เครื่องใหม่ให้กับชาวเกมที่ประสบภัยจนสำเร็จถึงมือนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับคนที่อาจจะเจอปัญหาน้ำท่วมที่รอบนี้ถือว่าหนักมากในรอบหลายปีเลย ที่มันเกิดขึ้นในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทุกคนด้วยนะครับยอมรับว่าเคสนี้หนักเพราะว่าน้ำท่วมต่อเนื่องตลอดหนึ่งสัปดาห์เลย ขออภัยที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องน้ำท่วมในคลิปข่าวก่อนหน้าหรือในไลฟ์สดนะครับหรือในโพสต์ต่างๆ ผมขออภัยที่ผมไม่ได้พูด แต่ว่าผมขอเป็นกำลังใจให้คนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็เคยโดนน้ำท่วมขังบริเวณละแวกหมู่บ้านผมเหมือนกัน ซึ่งผมก็เข้าใจว่าน้ำท่วมมันเป็นยังไงนะครับ ก็ขอส่งกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับอันนี้โดยมีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวครับ PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับ นี่เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมคอนโซลที่มีการเปรียบเทียบถึงเกมมือถือที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ กับผู้สร้าง Octopath Traveler Zero เผยที่มาไอเดียของการทำเพลงว่าเกมคอนโซลคือ Full Course และเกมมือถือคือ Fast Food ครับ Octopath Traveler Zero เป็นเกมภาคหลักล่าสุดในซีรีส์ เจ อาร์ พี จี Turn Based จากทาง Square Enix ที่เตรียมจะวางขายในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ โดยตัวเกมจะเป็นภาคย้อนอดีตที่มีความยาวกว่า ร้อย ชั่วโมง ที่มาที่ไม่เหมือนใครนะครับ เพราะว่าเป็นเกมคอนโซลตัวใหม่ที่สร้างขึ้นบนรากฐานของเกมมือถือ Live Service ที่เคยเปิดให้บริการไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ Octopath Traveler Champions of the Continent โดยทางสื่อ Automaton ได้สัมภาษณ์กับคุณยาสุโนริ นิชิกิ ผู้ประพันธ์เพลงให้กับภาค Champion of the Continent และก็ภาค Zero ร่วมกับผู้กำกับคุณยาสุฮิโร่ ชิเดระ และโปรดิวเซอร์คุณฮิโรโตะ ซูซูกิ ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจที่หยิบยกมาก็คือแนวคิดการออกแบบเสียงเพลงแบบฟาสต์ฟู้ดหรือข้าวหน้าเนื้อสำหรับเกมภาคใหม่นี้ คือที่ญี่ปุ่นนะครับข้าวหน้าเนื้อเป็นอาหารจานด่วนนะครับในรูปแบบหนึ่งถ้าเหมือนในไทยจะก็คล้ายๆกับข้าวเหนียวหมูปิ้งนั่นแหละฮะคุณนิชิกิกล่าวไว้ครับว่าเกมคอนโซลก็เหมือนกับการเตรียมอาหารแบบ full course ในขณะที่เกม live service จะเหมือนกับข้าวหน้าเนื้อหรือฟาสต์ฟู้ดผมจึงจงใจปรับวิธีคิดในการทำงานให้แตกต่างกันตามประเภทของเกมครับและก็ขยายความว่าในกรณีของเกมคอนโซลผู้เล่นมักจะนั่งเล่นยาวๆหลายชั่วโมง ดังนั้นการนำเสนอเพลงจึงควรมีลำดับขั้นตอนเหมือนคอร์สอาหารไล่ตั้งแต่เมนูเรียกน้ำย่อย จานหลัก และปิดท้ายด้วยของหวานก็คือ full course นั่นแหละฮะในทางตรงกันข้ามสำหรับเกมมือถือแบบ live service ผู้เล่นมักจะล็อกอินเข้ามาเล่นเป็นช่วงสั้นๆ บางครั้งแค่ ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน ซึ่งแปลว่าพวกเขาอาจจะได้ฟังเพลงในเกมอย่างมาก หนึ่งถึงสอง เพลงเท่านั้นนั่นเป็นเหตุผลที่คุณนิชิกิตั้งเป้าที่จะแต่งเพลงให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนได้ทานอาหารมื้อใหญ่อิ่มท้อง แม้พวกเขาจะเล่นแค่ ห้า นาทีก็ตาม แต่คำถามคือ Octopath Traveler Zero ที่เป็นเกมคอนโซลแต่มีพื้นฐานมาจากเกมมือถือ จะจัดอยู่ในหมวดหมู่ไหนโปรดิวเซอร์อย่างคุณซูซูกิอธิบายว่าเพลงจากภาค Champion of Continent นะครับ ทั้งหมดจะกลับมาปรากฏอยู่ในภาค Zero เป็นผลงานที่เขาและคุณคิเดระรังสรรค์โดยตรงกับคุณนิชิกิ และเมื่อต้องแต่งเพลงใหม่เพิ่มทีมพัฒนาตั้งใจนำสิ่งที่เรียนรู้จากเกมมือถือมาปรับใช้ โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องเพลงที่ทำให้ผู้เล่นสัมผัสรสชาติได้ในทันทีคุณซูซูกิมองว่าในยุคของสื่อบันเทิงรูปแบบสั้นๆ ผู้เล่นอาจจะไม่นั่งละเลียดกับประสบการณ์แบบ full course อีกต่อไป ดังนั้นทีมงานเองก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้คนจะยอมทุ่มเวลานั่งทานคอร์สอาหารรวดเดียวจบไหม ด้วยเหตุนี้ทีมงานจึงเอนเอียงไปทางการใช้เพลงที่ฟังแล้วติดหู เพื่อดึงดูดให้ผู้เล่นอยากกลับมาเล่นอีกเรื่อยๆ ในแง่นี้เขาจึงนิยามแนวทางของพวกเขาว่าใกล้เคียงกับเพลงสไตล์ฟาสต์ฟู้ดที่กล่าวไปข้างต้นมากกว่านะครับสำหรับตัวเกม Octopath Traveler Zero นะครับ เกมจะวางขายบน พี ซี ของ Steam พี เอส สี่ พี เอส ห้า Nintendo Switch หนึ่ง และ สอง และก็ Xbox Series นะครับ ในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ใครเป็นแฟน Octopath Traveler ผมแนะนำเกมนี้เป็นอย่างยิ่งครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าลองนะครับผม เห็นว่าเกมนี้เล่นได้ยาวด้วย การเอาเกมมาเปรียบเทียบกับอาหารนี่มันก็น่าสนใจนะ เพราะว่ามันแล้วแต่มุมมองของคนจริงๆ คนอาจจะมองว่าการเล่นเกม พี ซี Console นั่งเล่นนานๆ เหมือนเราได้ทานอาหาร full course ทานอาหารแบบนั่งหรูๆ ส่วนการเล่นเกมมือถือก็เหมือนกับการเล่นเกมในช่วงสั้นๆ แค่ ห้าสิบ นาที เพื่อว่าล็อกอินแล้วก็ทำ quest ประจำวันแล้วก็จบ ก็จะเป็นมุมมองที่ต่างออกไปสำหรับคนเล่นเกมทั้งฝั่งมือถือแล้วก็ฝั่ง พี ซี Console นะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ คิดเห็นไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ